โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องหวัดดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้งานแน่นครับผมย้ายรถ2คันตะหลงพาบอมไปเกี่ยวบึงบัว ก็เอาเทรลเลอร์คันเล็กมา
นายชาติชายเจียมศรีพงศ์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ฮะ อะไรโอ
และนายสุรวิทย์
นู่นครับงานอยู่ไหนโอลงมะลิเจ้านี้20 ไร่พี่พรลง10 ไร่ ก็เดี๋ยวคงต้องถ่ายรวมๆกันแหละครับดูทรงแล้วนะเพราะว่าผมต้องวิ่งไปวิ่งมาครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูหน้างานแต่อาจจะได้ดูตอนเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะต้องไปย้ายพี่พรไปอีกเจ้าหนึ่ง ก็นี่นะครับงานที่เราลงวันนี้นะครับผม ข้าวก็พอได้โอ้ลองสับตู้ดิไหวไหมเร่งแต่พานมาเพื่อนๆ ฮึบเดียวเลยฮึบไหวลองเกี่ยวดิโอ โอ้โห ฟางเก่าขวดนงขวดน้ำมีพอ ล้มลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะเกี่ยวง่ายครับเพื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปย้ายพี่พรกัน ไปครับเพื่อนวันนี้เอาแม่แก่ซิ่ง <laughs> แม่แก่ตะหลง ไปย้ายพี่พรกันครับไปลงมะลิตั้งๆเลย10 ไร่อะงานพี่พรอะ ไปครับผม แม่เพื่อนขับรถแอร์แล้วมาขับรถ แอร์กี่เนี่ยก็โอเคนะคลาสสิกนะ ลมเย็นเลยครับเนี่ยโอ้ย แล้วยังแรงกันนะยังแรงกันนะ <laughs> โอ้เครื่อง175นะครับ 6BG ไม่มีเทอร์โบ มีแต่เทอร์บ้าครับ <laughs> โอ้โหลูดกันปะ ซับซี โอ้โห ขับ5ครับ โอ้โหคาดลื่นด้วยเป็นไง <laughs> ว่ามันจริงรถตลงเนี่ย สับแล้วปล่อยคลัตช์เลยเพื่อนๆคิดดูว่าลื่นเลยลื่นลื่นลื่นนะเขาแก่แล้วเนาะอยู่มาเป็นโอ้โห10 กว่าปีตั้งแต่ปี49อ่ะซื้อพร้อมสักอ่ะ ยังอยู่ทุกวันนี้เครื่องพังไปแล้วเปลี่ยนเครื่องมา ไปแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงอู่แล้วพี่พรกำลังขึ้นเทรลเลอร์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆไป ลุยงาน อ๋อ เดี๋ยวเลยเอามอไซค์ผมไปดิเอามอไซค์ผมไปเอารถเรือจอดไว้ เดี๋ยวจะขี่ไปดูโอ เอาละครับเพื่อนๆถึงแล้วนะครับหน้างานนี่เหลืองๆนี่ครับ เป็นมะลิทุ่งดงเศรษฐีนะครับทุ่งบ้านผมเองนะครับผม10 ไร่ครับนี่ ให้พี่พรลง โอ้โหแมงกระเบื้องกินแกเนี่ย นี่ มันเป็นไรเลยลุง ไม่แหว่งแหว่งเวงเงี้ยว <laughs> โอ้โหให้ถ่ายให้เขาดูหน่อยเนี่ยโอ้โห โหลวงแต่ตรงไหนดีลวงก็ดีเลยเนาะ ตรงไหนมันดีก็ดีดี ยังได้เกี่ยว <laughs> ปีนี้ปีรวย <laughs> ไปครับลงแล้วนะครับ ฝุ่นกัดเลยเพื่อนๆ อะ ไม่ทำว่าผมทำกอขอ <laughs> ราคามันสูสีกันเลยอะ ใช่ดิ ครับเพื่อน อันนี้มะลิต้นใหญ่แต่ไม่หนา หวาน ฉุนครับหวานสำรวยอะไรนี่แหละที่ว่าปั่นหวานนะเพื่อนเพื่อน ทำตั้งแต่ต้นปีเลยเหลือง จริงๆข้าวลุงลือเนี่ยข้าวลุงเขาเกี่ยวได้ตั้งนานแล้วนะหลายวันแล้วเกี่ยวได้ 3-4 วันแล้วแหละแต่รอลงสีเปิด ข้าวเลยถ้าไม่โดนอะไรกวนนี่ดีนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปหาพี่โอเลยฮะเดี๋ยวทิ้งเทรลเลอร์ไว้นี่แหละเดี๋ยวเอารถเครื่องวิ่งเอาเพราะโออยู่คนเดียวต้องมาคอยดูเขา มาครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาถึงที่พี่โออยู่แล้ว อันนี้ก็ฝั่งย่านยาวครับ โซนวัดหาดคนละฝั่งแม่น้ำกันคนละทุ่งกันนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มา ไป ข้าวผมบอกผิดนะครับไม่ใช่มะลินะครับเจ้านี้เป็นหอมสกลนะฮะทั้งคู่เลย เป็นนาพ่อนาลูกคนละ10 ไร่ครับวันนี้พี่โออยู่ตรงนี้ไม่ต้องย้ายรถ ก็20 ไร่ แล้วก็เดี๋ยวมีตรงนู้นอีก9 ไร่ครับ ก็ข้าวเกือบโผล่แล้วนะครับ ต้นสั้นครับแต่หนา คนแถวเนี้ยเขาจะติดตรงที่ว่าทำกอขอกันจนชินครับ ก็เลยหว่านหนากัน ด้วยความที่ว่าแบบ เขารู้สึกว่ามันบางแล้วเขาไม่อุ่นใจไงเขาเลยอัดหนาพออัดหนาปุ๊บคราวนี้มันก็ไม่ค่อยโตพวกข้าวนาปีอ่ะคราวนี้ก็จะเป็นฝอยเลยรวงก็จะเล็ก ก็เนี่ย ดูต้นกันเลย <laughs> หวานทีหวานทีมาก โอจัดให้ครับวันนี้โอ้ตรงนี้รกหญ้า โอ้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเทข้าวกันเนาะ อ๋อรถลากมาพอดีเลย อันนี้ก็มะลินะงานเราเองนะครับแต่ยังเกี่ยวไม่ได้นะฮะ อันนี้ปากเราคอยเลี้ยงตามระดับของข้าวนะครับ เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงปากก็จะขึ้นลงตามที่เราโยกนะครับ ส่วนมือเราเดินเนี่ยเราก็ เดินให้สัมพันธ์กับรอบหนวดเนี่ยนะฮะดูความเร็วเอาเราจะเดินเร็วมากเร็วน้อยเราก็อยู่ที่เราจะดันไปข้างหน้าฮะยิ่งดันไปเยอะมันก็ยิ่งเดินเยอะครับเดินไว โอเคครับเพื่อนๆ เรามาเทละ อ๋อเทเลยโอ้ ขายไหนผู้ใหญ่ ขายไหน ตามีเขาก็ซื้ออ่ะ โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่โอเทก่อนแล้วเราลุยกันต่อ ก็เทเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ไปฮะ อ๋อมาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปรับอาจารย์เอกอาจารย์เอกจะมา บอกวันนี้หยุดแม่ดีนะมอไซค์มาเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ผมอันนี้นะฝาก บอกนี่เลยคนที่เดินงานพวกเว็บ เกมนู่นเกมนี่ที่ต้องใช้เงินน่ะ เหมือนพวกเว็บพนันพวกอะไรนะผมไม่รับครับทักมาหาผมหลายเจ้าจัด โอ้น้ำ คนเราเพื่อนหากินน่ะอย่าไปหากินด้วยการมอมเมาใคร มัน ไม่ใช่หรอกครับมันคือเราได้คนเดียวแล้วคนอื่นบางทีอ่ะ คนหลงเชื่อขึ้นมา ได้เงินมามันก็ไม่สบายใจอ่ะ ผมปฏิเสธหมด ไม่เคยไม่ต้องถามราคาเท่าไหร่ไม่รับจบ ผมพอใจแค่จุดนี้อ่ะ ผมทำแบบนี้สบายใจต่อไปนะเพื่อนๆนะถ้าเห็นผมโปรโมทเว็บพนันหรือเอาลิงก์เว็บพนันมาแปะในคลิปนะ เลิกติดตามผมได้เลยครับ มาแล้วครับเพื่อนๆจานเอก สงสัยวันนี้ขี่รถเป็น100 กิโลอ่ะ <laughs> โอ้โห เที่ยวมาเที่ยวไปเลย ได้ความเลยอย่างเงี้ย จะเสร็จแล้วนะครับเจ้านี้ โอ้ยผงมาเยอะจังเลย ก็ข้าวเกือบโผล่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเกี่ยว ไฟเท ก็ผู้ใหญ่คมไปขายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องจบคลิปเท่านี้นะครับ เพราะผมจะต้องไปย้ายพี่พรแล้วนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เอกอยู่เป็นเพื่อนพี่โอเขา อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆโอไปเทครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ก็ เหลืออีกอันนะฮะก็ได้ประมาณ5เกวียนก็ไร่ละ50ถัง